ประเด็นที่พูดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆที่ให้ข้อมูลมากับสื่อ อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงก็ไม่ควรที่จะเอาออกมาพูดค่ะ อยากให้มันเป็นมูลความจริง ก็อย่างการให้ข้อมูลที่มันไม่ตรงกับมูลความจริงนะคะ อ่า อย่างกรณีที่ไปหาที่โรงพยาบาล ที่ว่าตามหาที่โรงพยาบาลอันเนี้ยค่ะ คือทาง ทาง ทาง ทางนู้นก็ไม่ได้มีการไปนะคะ ในโรงพยาบาลที่ ที่ได้ ได้ให้ข้อมูลนะคะ อือฮึ ส่วนในส่วนของการที่ไปเจอคุณโก้ที่บ้าน โดยที่แบบไม่มีญาติไม่มีใครอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ไม่ตรง ไม่ ไม่ได้เป็นข้อมูลความจริงนะคะ ก็คืออยู่กับทางญาติ ญาติก็คือเป็นคนที่แบบแจ้งรายละเอียด แจ้ง อ่าฮะ แจ้งตำรวจ แจ้งการ อ่า โรงพยาบาลให้มาพิสูจน์เนาะ ค่ะ จะเป็นทาง อ่า การจัดงานก็เป็นครอบครัวที่เป็นคนจัดงาน
อืม
ค่ะ
เราก็อยู่กับทางพี่โก้ตลอดในตอนช่วงเวลานั้น
ใช่ค่ะตั้งแต่ ค่ะ ตั้งแต่
อืม
อ่า ก็คืออยู่กันทั้งวันนะคะ
อือหือเรา
จนถึงวันที่มา จนถึง อ่า เหตุการณ์ที่เจอก็คือที่ว่าพี่โก้เสีย
อืม หลังจากพี่โก้เสียวันนั้นเนี่ยคุณไอได้มาหาครอบครัวไปโรงพยาบาลหรือพาไปหรือทำเอกสารอะไรเดินเรื่องอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะหรือว่าไม่เลย
ค่ะ ไม่มีค่ะ ทางครอบครัวเป็นคนจัดการเองทั้งหมดค่ะ ก็คือทาง
อืม
ทาง ทางนู้นก็จะมีการ อ่า มาเป็นช่วยเป็น เขาเรียกว่า อ่า
เจ้าภาพ
อ่า เจ้าภาพ เจ้าภาพในการดูแลงานคือคืนนึงค่ะ
อืม แล้วก็มาร่วมงานวันไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ แล้วก็มาวันที่ วัน วันเผาค่ะ อีกวันนึง
อืม
แต่สิ่งที่ให้ข้อมูล กับทางสื่อไปอะค่ะ เหมือน มันเป็นคนละแบบ
อืมอะไรบ้างที่รู้สึกว่ามันคนละแบบคนละประเด็น
นะคะคนละประเด็น ค่ะ ด้วยความที่ อ่า การให้ข้อมูลนะคะ อ่า มีการบอกว่ามาเจอเองที่บ้าน ก็ ก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
เป็นครอบครัวเนาะ อ่า การที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลก็ไม่ใช่นะคะ เป็นครอบครัวนี่แหละค่ะ ที่ดูแล ไม่ได้มีการไปเยี่ยม ที่โรงพยาบาล
อืม
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเรื่องจัดงานอะไร ดูแลอะไรทั้งหมดอันนี้ก็คือไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่
ไม่ไม่ใช่ค่ะ เป็นครอบครัวค่ะ ครอบครัวเป็นคนจัดการค่ะ จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ค่ะ เป็นการดำ เป็นคนดำเนินงานติดต่อเอกสารอะไรทุกอย่างจะเป็นทางครอบครัวค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าพอหลังจากที่เออแล้วก็มีเรื่องหลังจากที่พอคุณคุณไอซ์เนี่ยให้สัมภาษณ์ไปคนใกล้ตัวหรือคนรอบชิดก็เหมือนเหมือนมามาถามว่าแบบมันไม่ได้เป็นเรื่องราวแบบ ที่คุณไอซ์ให้สัมภาษณ์อันนี้คือเขาเห็นตรงกันหรือว่ายังไงคะพี่
คือเขา ก็จะถามว่าวันวันวันที่เหตุการณ์ที่เกิดอะค่ะเหมือนที่เคยคุยกันเคยเล่าเคยรู้ทำไมถึงมันไม่ตรงกับที่ให้ข้อมูลก็เลยเหมือนมีการแบบไถ่ถามกันมาเยอะเยอะมากอะค่ะ
อืม
ทั้งวันว่าทำไมถึงแบบข่าวออกไปแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นหรอ เนี่ยประมาณอย่างนั้นนะคะว่าเป็นเหมือนที่ทางนั้นพูดหรอว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เจอทำไมถึงกลับกลายเป็นแบบนั้นได้อย่างนั้นนะคะอือฮึ
อืม
ประเด็นที่พูดอะค่ะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลอะไรต่างๆที่ให้ ข้อมูลมากับสื่อ อะไรที่มันไม่ใช่ความจริงก็ไม่ควรที่จะเอาออกมาพูด ให้ มันกลายเป็นว่า คนที่เป็น ญาติในครอบครัวแบบคนรอบตัวหรือคนที่เขารู้อย่างเงี้ยค่ะก็กลายเป็นว่าอืม ไม่สบายใจ ค่ะ
อืมอยากฝากบอกอะไรถึงคุณไอซ์ไหมคะ
ก็ ในการที่จะพูดอะไรอะค่ะก็ให้นึกถึงกันบ้างเนี่ยค่ะว่าแบบเออจะให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มันเป็นมูลความจริง
อืม
ค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ